ก็ทำเต็มที่ครับตามโค้ชวางแผนไว้ครับ
อ่า
ก็ถือว่าทำได้ดีครับ
สบายสบายพอใจฟอร์มตัวเองไหม
พอใจครับ
โอเค
ยังนิดหน่อยเกิดอยู่
อื่นๆนัดหน้าเป็นไงคู่ชกเคยชก
คู่ต่อไป
เออเป็นไงเคยต่อยกับเขาไหมคู่
ยังครับ
ยังไม่เคยเจอใช่ไหม
ต้องดู
โอเคโอเคโอเคขอบคุณมากอ่ะโค้ชว่าไงโค้ชวันนี้
ก็ดีครับพอใจนะครับพอใจในผลงานตอนนี้นักกีฬาเราของชายยังไม่แพ้ นะครับในรอบแรกรอบคัดเลือก เราค่อยๆเคี่ยวกันต่อไป นะครับดูเกมการแก้เกมอยู่
อืม
ครับตลอดเวลา
โอเคแล้วพรุ่งนี้ขึ้นชกกี่รุ่น
นะครับก็ พรุ่งนี้รุ่นหนึ่งครับผู้ชายครับผู้หญิงรุ่นหนึ่งครับ นะครับรอบค่ำ
อ๋อ เป็นไงดูละ
ก็มั่นใจครับมั่นใจ
มันจงเจอ
มันจงเจอปาเลสไตน์
อ๋อโอ้โหสบายผิวปากด้วยใบด้วยต่อยด้วยเนี่ย
ไม่ประมาทครับไม่ประมาทมวยตอนนี้มาเจอกันไม่มีประมาททุกคนมาเกินร้อยครับพี่
<laughs> โอเคโอเค โอเค โอเค